ครับก็สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่น Knight ต่อจากคลิปที่แล้วนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วผมยังไม่ได้ Knight เลย ผมก็อยากลองยิงวัดกับ Knight แล้วก็อยากได้ Knight สักหัวสองหัวอะไรอย่างนี้นะ เห็นคนอื่นเขาทำกันผมก็อยากลองทำให้ได้บ้างนะ และในคลิปนี้ผมก็มากับพี่ผมที่เขาเชี่ยวชาญในการลง Knight นะเขาลง Knight บ่อยมาก ผมก็เลยอยากให้เขาลองมาพาวิ่งดูนะแล้วตรงนี้ก็โดดเช็คตรงที่เขาจะเข้าฝั่งตรงข้ามเขื่อนนะ อะไรอยู่ซ้ายมือเมื่อกี้ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
แบ่งกันดูคนละฝั่งดูฝั่งนู้นด้วยดิ
บอลหรือคนเนี่ย เอ้า เชี่ยหนู เกือบตายห่าแล้วกู ช่วยด้วยครับทุกคน ผมโดนหนูรูดเฮียนายกูเกือบตกละ แล้วมึงไม่ได้อยู่ใกล้กับเพื่อนด้วย ผมรีตัวนะทุกคน โอ้โหเจ็บจัด แล้วตอนนี้ที่เราก็เจอนายแล้วทุกคน อยู่ตรงเขาเคเบิลคาร์นะทุกคน เดี๋ยวผมส่องดูนะ ว่าอยู่ตรงไหนกันบ้าง เขาไม่ค่อยมาเท่าไหร่ เฮ้ย อุ้ย นาย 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 ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเกือบตาย เจอเจอเจอนายนายนายตรงมาร์ค
ตรงไหนตรงไหน
ตรงมาร์ค รถเมล์เลย เชี่ย นายเลยพี่ชาย นายเลย นายเลย
เออก็ไหนเลยที่พี่ยิงมันไม่ตาย
โอเคเลยพี่
เขายาวเพื่อนเขายาว
เขายาวเหรอ น่าจะหินเทพนะทุกคน เดี๋ยวผมไปช่วยพี่แกแล้วกันเนาะ
มันหนีไปแล้วนู่น
ตอนนี้ผมว่าเขาน่าจะหนีไปแล้วนะ วิ่งมาไม่เจอแล้วก็อีกสองคนก็มาวิ่งเช็คด้วยนะทุกคน แล้วตอนนี้พี่ผมก็ยิงตายไปสองแล้วนะ ตรงหินเคเบิลคาร์นะทุกคน อีกสองตัวก็ ตัวหนึ่งมาฝั่งนี้ อีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนนะตอนนี้ เดี๋ยวผมรีตัวแล้วก็ไปช่วยพี่แกดึงไนท์แล้วกัน โอ้โห แล้วพี่แกได้ไนท์ทั้งสองหัวทุกคน อีกสองตัวขอให้เขาใส่ไนท์มานะ
ดูให้หน่อยดูให้หน่อยเก็บของไป
โอเคเลยพี่ อุ้ย โอ้โห สวนไม่ทัน โอ้โห แล้วพี่กู
ข้างบนน้อง
ดึงของอยู่นิ่งๆไง โดนมันโซยไปเลย แล้วผมไม่ได้มองขึ้นข้างบนด้วยนะ
อยู่เองอย่าตายนะ
โอ้โห บอยอย่าตาย ทำได้ก็ดีดิพี่ ผมต้องไปโซยตัวนี้ละระเบิดใส่กันยับ
บอกเลยอย่าตายนะ
โอ้โห แล้ว stamina ผมมันก็หมดพอดีนะทุกคน เพื่อนตายหรือยังเนี่ย อุ้ย อ๋อยัง มันพี่กูตาย แต่ผมอ้อมขวาเข้าไปปาดเขานะ
แถวนี้แหละ
มาแล้วทุกคน อยู่ไหนแล้ววะ โอ้แล้วเพื่อนตาย
ไอ้นี่แหละ
เฮ้ย เรียบร้อย
ตาย
ชื่อเลยเพื่อนตายหมดเลย
น้อง
เฮ้ย อ้าวโอเคพี่
บอด
บอทก็บอท โอ้โห แล้วเพื่อนหายกันหมดตี้ ผมเก็บของออกไง
หมดแล้วปะ เปิดน้องหันไปทางผมเลยปะ
ตอนนี้ก็ ตายอีกหนึ่ง แสดงว่าเขาเหลืออีกหนึ่งนะ
มันใส่ไหนปะ
ถ้าจะเหลือตัวที่เขาวิ่งไปฝั่งขาวยาวแหละ ท
ไอ้บิวถี่อดไหนถอดไหน
พี่แกบอก
ลงไปถอดไหนแล้วเก็บไหนไหนที่พี่ ไหนพี่ไหนยุทธพี่ยิงได้ไหนยุทธจริงเอาเอาไปเลย ถือว่าพี่คืน
แล้วก็ก่อนหน้านี้แกยืมไนท์ผมไปเล่นนะ แล้วก็แกก็ทำตกเขาแกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคืนเกมนี้นะ
พี่ว่าจะใส่เล่นแล้วจะให้เองต่างออกกันหน่อยกูโดนดักตายซะงั้น
จัดไปเลยพี่ เดี๋ยวผมเก็บของออกยังไง ตอนเนี้ย
เออไหนรถหัว
ผมต้องเก็บยังไงให้ของเพื่อนหมดเนี่ย
ไหนยุทธ
โอ้ไนท์ <laughs> ไนท์ฟรี
โลภมากลาภหายนะน้อง ไว้มันพอดี
เฮ้ยระดับผมจะรวยมันต้องรวยให้สุดไว้พี่ <laughs> เอ้าอันนี้เป็นคนนี่ ไม่ใช่บอทนี่ ให้ครบสี่นะทุกคน โอเคเก็บของชิวๆ ถ้าสำหรับเกมนี้ผมก็ได้ไนท์มาหนึ่งหัวแล้วนะทุกคนก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีในการเล่นไนท์ของผมนะเชิงหรือว่าการเดินลายเนี่ยผมก็ยังไม่ช่ำนะทุกคนก็ไนท์หัวนี้ผมก็ยังได้มาจากเพื่อนเลย